มื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง นายอานนท์บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดง ได้รับมอบหมายจากนายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัด มาเป็นประธานพิธีเปิดงานแถลงข่าว จัดงานโครงการประตูเชื่อมสุข สะพานเชื่อมใจ เพราะพระบริบาลครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานนายจิรศักดิ์อ่วมอุไร ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทรา นายวัชระเติมวันธนพัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนอง ดร.ชูวิทย์มิตรชอบ รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน และนายอุตมะ ปรกภูธนนันท์ ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ครุฑบางปู ในฐานะคณะกรรมการจัดงานร่วมกันแถลงข่าว นอกจากนี้ในงานยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ตลอดจนประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีแถลงข่าวในครั้งนี้ สำหรับงานได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน บริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ส่วนกิจกรรมจัดให้มีนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่าน พร้อมชมการแสดงดนตรีโขนนาฏศิลป์ของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ โดยมีผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวจากชมรมในเขตพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าทั้ง หก ตำบลมาจำหน่าย ส่วนกิจกรรมที่ระลึกเหรียญทรงรัก โดยส่วนนี้ประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวชมงานอยากได้ต้องลงมือทำเอง ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์จะอยู่ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา นักท่องเที่ยวที่จะร่องเรือร่องแม่น้ำเจ้าพระยากับเรืออังสนา ซึ่งเป็นกิจกรรมตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า สามารถจองบัตรรวมกิจกรรมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า หก หก เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า สอง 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 เก้า สาม ห้า เก้า สี่ โดยจะลงเรือที่ท่าเรือหอประชุมกองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยา มายังประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ซึ่งตลอดเส้นทางได้จัดเตรียมอาหารเลิศรสเมนูถิ่นสำหรับบางกระเจ้าไว้คอยต้อนรับ ส่วนการจัดงานเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่มีต่อประชาชนชาวพระประแดงที่ทรงประทับเรือพระที่นั่งเรืออังสนาเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคมาทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ พร้อมทั้งสะพานภูมิพลหนึ่งและสองซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรและอุทกภัยในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประสบนิกรชาวไทยให้ประชาชนมีความสุขในการดำเนินชีวิตมีความปลอดภัยอย่างยั่งยืน
ครับสวัสดีครับผมนายจิรศักดิ์ วงศ์มุไรครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราซึ่งดูแลในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับของ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่ท่านมีความจงรักภักดีนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับทาง จังหวัด สมุทรปราการนะครับร่วมกับชุมชน ทรงขนองนะครับจัดงานประตูเชื่อมสุขสะพานเชื่อมใจเพราะพระบริบาลนะครับครั้งที่ห้านะเพื่อที่จะระลึกถึงนะครับ พระคุณของ รัชกาลที่เก้าของเรารัชกาลรัชกาลที่เก้าของเราที่มาสร้างนะครับเพื่อให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยไม่ได้ถูกน้ำท่วมแล้วก็จะมี วิวด้านหลังนะครับเป็นสะพานนะเป็นสะพาน รัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็การจัดงานเนี่ย ทางตำบลทรงขนองของเราเนี่ยก็จัด ชุมชนอาหารชุมชนแล้วก็สินค้าชุมชนนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเราจะลงเรือนะครับอังสนานะครับตอนที่ท่านเสด็จมาของประตูระบายน้ำแห่งนี้นะครับก็จะล่องเรือและรับประทานอาหารพื้นบ้านนะครับของชุมชนทรงขนองแห่งนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันนะครับในวันที่ สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับก็เชิญมาท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ได้เลยครับในส่วนของการลงเรือนะครับถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะลงเรือนะครับก็สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ที่นะครับอบต.ทรงขนองนะครับแล้วก็เส้นทางลงเรือเนี่ยก็จะขึ้นเรือที่ หอประชุมกองทัพเรือนะครับก็จะล่องมาตามลำน้ำเจ้าพระยาแล้วดูบรรยากาศสองฝากฝั่งคลองได้ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวัชระเติมวัฒนพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงนองครับตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรงนองเนี่ยจัด โครงการนะครับประตูเชื่อมสุขสะพานเชื่อมใจเพราะพระบริบาลครั้งที่ห้านะครับซึ่งน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมและการจราจรที่ติดขัดแล้วเรามีแต่ความสุขนะครับคนในคุ้งบางกระเจ้าคนในกรุงเทพมหานครนะครับไม่เจอปัญหาน้ำท่วม นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งเราถึงได้ เสนอโครงการประตูเชื่อมสุขสะพานเชื่อมใจเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในงานนะครับจะมีกิจกรรมนะครับที่จะให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมเนี่ยจะได้เห็นอาหารในชุมชนทั้งหกตำบล นะครับมีตั้งแต่ตำบลทรงนองถึงตำบล บางกระเจ้าบางกระบัวบางน้ำผึ้งนะครับทั้งหกตำบล เป็นอาหารกรีนนะครับเป็นอาหารสุขภาพถ้าทุกท่านมาที่นี่จะมีความพร้อมจะมีทั้งการ แสดงโขนมีเพลงพระราชนิพนธ์นะครับจากวงดุริยางค์ทหารเรือนะครับเรามีความพร้อมในการที่จะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับท่องเที่ยวที่ที่มาที่นี่ทุกท่านจะพบแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มีความสุขในเรื่องของอากาศที่ดีที่สุดด้วยที่ ประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ